สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมกันนะครับเกี่ยวกับคลิปนะครับวิดีโอว่าแนวทางในการบริหารจัดการเงินเนี่ยของคนที่กินเงินเดือนทำงานประจำมีเงินเดือนเนี่ยครับเราจะบริหารจัดการเงินยังไงให้มีกินมีใช้พอเลี้ยงตัวเองทั้งชีวิตนะครับหลายคนเนี่ยคงจะเป็นปัญหากับตัวเองเหมือนกันหรือว่าอาจจะคิดหาทางแก้ปัญหาอยู่นะครับว่าเอ๊ะเราทำงานมาเนี่ยทุกๆเดือนนะครับทุกๆสิ้นเดือนเนี่ยเราจะได้เงินเดือนเข้ามานะครับทีนี้เงินเดือนของเราเนี่ยเราจะไปบริหารจัดการยังไงเราจะเก็บเท่าไหร่นะครับแล้วเราจะบริหารเงินแบ่งออกเป็นกี่ส่วนบ้างแล้วเราจะเหลือใช้เท่าไหร่เงี้ยหลายคนผมเชื่อว่าคำถามนี้คงจะอยู่ในหัวของแต่ละคนแน่นอนนะครับวันนี้นะครับจากการที่ผมเนี่ยพบเจอลูกค้าแล้วก็พบเจอกับคนที่ทำงานประจำค่อนข้างเยอะนะครับหลายคนนะครับก็จะให้ข้อคิดเห็นกับผมแล้วก็ให้ข้อมูลกับผมที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะผมก็เลยนำมานะครับสรุปนะครับโดยภาพรวมว่าวันนี้เราจะมีทางออกให้กับคนที่ทำงานประจำมีเงินเดือนทุกๆเดือนนะครับด้วยการแบ่งเงินของเราเนี่ยออกเป็นสามส่วนเมื่อเราได้รับเงินเดือนในแต่ละสิ้นเดือนกันครับส่วนแรกครับแบ่งออกเป็นเลยครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเราได้เงินเดือนมาเช่นวันนี้เราได้เงินเดือนมา สามหมื่น นะครับเราหักเก็บไปเลยนะครับ สามพัน บาทซึ่งการหักเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับเราจะไปเก็บในเงินที่เก็บเพื่อเก็บจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนนะครับกองทุนที่สำหรับการลดหย่อนภาษีก็จะเป็น SSF อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับอันนี้จะเก็บระยะยาว สิบ ปีหรือว่าจนถึงอายุ ห้าสิบห้า พร้อมกับเงินที่เก็บไปเนี่ยเอามาหักลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับแบบที่สองครับเราก็สามารถที่จะเก็บผ่านระบบประกันชีวิตได้ถูกไหมครับเพราะว่าเงินฝากในระบบประกันชีวิตเนี่ยจะเป็นเงินเก็บทั้งพอร์ต unit link ประกันชีวิตลูกควบการลงทุนหรือว่าประกันออมทรัพย์หรือว่าจะเป็นประกันแบบบำนาญนะครับอันนี้เก็บเพื่อเก็บระยะยาวจริงๆแล้วเราให้เห็นเงินก้อนออกมาจริงๆนะครับเราก็เก็บไปเลยนะครับหรือส่วนสุดท้ายครับเราสามารถที่จะเก็บแบบไหนได้อีกนะครับก็เก็บแบบกองทุนปกติทั่วไปที่หักเก็บแบบรายเดือนทุกๆเดือนนะครับหรือว่าพอร์ตหุ้นเนี่ยที่เรียกว่า ดี ซี เอ นะพอเราตั้งระบบว่าให้หักทุกๆสิ้นเดือนนะครับเมื่อเราได้เงินเดือนมาปุ๊บเขาก็จะหักไปลงทุนให้เราเลยนะครับซึ่งเงินส่วนนี้แหละครับจะทำให้เงินของเราเนี่ยงอกเงยนะครับทวีคูณได้ในอนาคตแล้วก็มีเงินกลับเข้ามาช่วงวัยที่เราเนี่ยหยุดพักทำงานหรือว่าเราเกษียณอายุนั่นเองนะครับส่วนที่สองครับเราดูถัดมาครับส่วนนี้จะเก็บอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าได้เงินเดือนมาปุ๊บหักไปเลยครับให้ระบบหักอัตโนมัติไปเลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเราจะโอนออกไปก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเราได้เงินเดือน สามหมื่น นะครับเราก็โอนออกไปเลย หกพัน บาทนะครับเราได้เงินเดือนแสนหนึ่งเราก็โอนออกไป สองหมื่น ไปเก็บอีกบัญชีหนึ่งซึ่งบัญชีนี้นะครับเรียกว่าเงินฉุกเฉินนะครับเราจะไปท่องเที่ยวเราจะเก็บไว้ยามฉุกเฉินเผื่อเราต้องเปลี่ยนงานประจำนะครับหรือว่าช่วงไหนที่เป็นช่วงที่เราจะต้อง work from home ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มขึ้นหรือแม้กระทั่งเราจะต้องเอาไปซื้อบ้านซื้อรถนะครับเงินเก็บเหล่านี้นะครับจะช่วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะสร้างคุณภาพชีวิตให้กับเราแล้วก็สร้างความสุขนะครับความมั่นคงในชีวิตให้กับพวกเรานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าให้เก็บจริงๆนะครับซึ่งถอนออกมาได้เหมือนกันเพราะว่าเราจะเก็บไว้ในบัญชีธนาคารในรูปแบบของออมทรัพย์หรือว่าเดี๋ยวนี้ครับเก็บแบบออมทรัพย์ที่เป็น แอปพลิเคชันใช่ไหมครับก็จะได้ดอกเบี้ยเนี่ย หนึ่งจุดห้า ค่อนข้างเยอะกว่าที่จะเป็นออมทรัพย์แบบ traditional แบบเดิมนะครับวันนี้เรามาดูกันว่าเราอยากจะเก็บแบบไหนแล้วก็สามารถเก็บได้นะครับในส่วนของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจะเป็น ดิจิตอลออมฝากดิจิตอลหรือว่าออมฝากแบบ traditional ที่เป็นเล่ม book bank เหมือนเดิมนะครับเราเลือกวิธีการเก็บของเราได้เลยนะครับส่วนสุดท้ายครับมาเหลือเงินที่เราใช้จ่ายละก็คือเราจะเหลืออีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้สำหรับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับต้องบอกเลยว่าคนทำงานประจำเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ต้องใช้ชีวิตต้องเดินทางต้องมีภาระที่จะต้องให้พ่อให้แม่หรือบางคนมีครอบครัวก็ต้องเลี้ยงลูกอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกว่า จัดสรรเงินไว้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันในการที่เราจะใช้ชีวิตแบบปกติแต่ถ้าเกิดใครนะครับสามารถที่จะมีค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ยได้น้อยกว่านี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้เงินเก็บของตัวเองเนี่ยมีเงินเก็บมากขึ้นแต่อย่างน้อยๆถ้าเกิดวันนี้เราบอกว่าเราใช้เดือนชนเดือนหรือว่าเราแทบไม่ค่อยมีเงินเก็บเลยนะครับผมมองว่าใช้จ่ายสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็ถือว่าน่าจะโอเคแล้วก็ไม่ตึงจนเกินไปนะครับแล้วที่สำคัญนะครับในส่วนของตัวเราเนี่ยอยากจะวางแผนอีกนิดนึงเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้เงินล่วงหน้าอย่างบัตรเครดิตอย่างเงี้ยนะครับวันนี้ถ้าเกิดเราเป็นคนทำงานประจำนะครับเราอย่านำเงินในอนาคตที่เป็นในรูปแบบของบัตรเครดิตเนี่ยมาใช้ในเดือนนี้สมมติว่าเรามีบัตรเครดิตใบหนึ่งนะครับวงเงิน สามหมื่น บาทและซึ่งเดือนเดือนหนึ่งเราก็มีเงินเดือนเดือน สามหมื่น บาทใช่ไหมครับวันนี้เราได้บัตรเครดิตมาปุ๊บเรารูดบัตรเครดิตไปเลยนะครับใช้เดือนนี้แล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่น ก็คือ สองหมื่นหนึ่งพัน พร้อมกับไปใช้ของบัตรเครดิตอีก สามหมื่น เท่ากับว่าค่าใช้จ่ายเดือนนี้เราจะเป็นเท่าไหร่ครับ สามหมื่น บวกกับ สองหมื่นหนึ่งพัน ก็กลายเป็น ห้าหมื่นหนึ่งพัน แล้วถูกไหมครับก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะใช้เงินอยู่ในวงเงินจำกัดได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ทำงานประจำกินเงินเดือนนะครับเงินของเราเนี่ยจะออกมาทุกเดือนแน่นอนและเป็นจุดที่ดีของเราครับว่าเพราะว่าเมื่อเราเงินเดือนออกมาเนี่ยเราสามารถนำไปลงทุนแบบที่ก้อนแรกที่ผมบอกก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในกองทุนรวมในประกันหรือว่าในกองทุนรวมพวกหุ้นนะครับแบบนี้นะครับจะทำให้เงินของเราเนี่ยทวีคูณงอกเงยไปเรื่อยๆได้และเราทำงานมาสักห้าปีสิบปีเราก็จะกลายเห็นว่าเรามีเงินเก็บเราก็จะรู้สึกดีใจและกลายเป็นรางวัลชีวิตให้กับพวกเราว่าทำงานแล้วเห็นอะไร มีเป็นชิ้นเป็นอันเห็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการทุ่มเททำงานตลอดในชีวิตของตัวเองมา นี่ก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะบริหารการเงินของเราให้งอกเงยเติบโตได้ด้วยการจัดสรรเงิน สาม ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ หากเก็บเพื่อเก็บไปเลยนะครับแล้วก็ไปลงทุนต่อยอดเงินด้วยนะครับส่วนที่สองหากเก็บไว้ในบัญชีธนาคาร ในรูปแบบของออมทรัพย์เผื่อฉุกเฉินเผื่อท่องเที่ยวเผื่ออะไรก็ถอนออกมาใช้ได้ หรือเผื่อที่จะต้องไปจ่ายบัตรเครดิตในเดือนหน้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้สามารถที่จะช่วยคุณได้นะครับ แล้วก็ส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายครับเก็บไว้ใช้จ่ายของตัวเองนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะมีความสุขในการที่เราจะทำงานกินเงินเดือน มีเงินเดือนประจำแล้วก็การงานมั่นคงด้วย แล้วก็พร้อมเติบโตไปกับองค์กร แล้วที่สำคัญครับเงินของเราเนี่ยเติบโตไปพร้อมกับการบริหารจัดการเงินของเราด้วยนะครับ ถ้าใครนะครับฟังดูแล้วแล้วสนใจที่อยากจะให้ที่ปรึกษาการเงินบนกองเงินกองทองของพวกเราเนี่ยช่วยแนะนำบริหารจัดการเงินในส่วนของ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นในเรื่องของกองทุนรวมนะครับประกันชีวิตนะครับประกันแบบบำนาญ unit link นะครับหรือแม้กระทั่งการวางแผนภาษีที่จะใช้เงินก้อน สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แหละมาลดหย่อนภาษีของตัวเองนะครับก็ทักไลน์มาปรึกษาเราได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้น ไลน์ ไอ ดี ไว้นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครจะ inbox มาถามเราในเพจ Facebook บนกองเงินกองทองได้นะครับและท้ายสุดนี้ถ้าเกิดอยากจะคุยกับพวกเราจริงๆนะครับก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาที่ออฟฟิศบนกองเงินกองทองได้นะครับทางเรายินดีให้คำปรึกษาและพร้อมเป็นผู้แนะนำการลงทุนให้กับทุกท่านนะครับวันนี้ผมขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวดูกันในคลิปถัดไปว่าเราจะมีสาระดีๆอะไรมาแบ่งปันให้กับพวกเรานะครับอย่าลืมติดตามนะครับกด Subscribe ช่อง YouTube Channel บนกองเงินกองทองด้วยและไม่พลาดทุกคลิปในการติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ